ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้คิดดีทำดี Channel ก็ได้นำเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ฟังเช่นเคย สำหรับวันนี้ขอเสนอกันในหัวข้อ ตรงเป๊ะจนน่าตกใจ สัญลักษณ์กากบาทกลางฝ่ามือสำหรับคนมีองค์กับสีลักษณะพิเศษนี้ลองสังเกตดีๆว่าท่านเองมีบ้างหรือไม่ ท่านผู้ฟังครับ หากท่านมีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ ท่านทราบหรือไม่ครับ ว่าวิชาการอ่านลายมือ เป็นศาสตร์ที่มีรูปแบบการทำวิจัยเชิงคุณภาพมามากกว่า 3,000 ปีมาแล้ว เป็นวิธีการปฏิบัติในการสังเกต และการจดบันทึกค่าสถิติต่างๆ ที่เกี่ยวกับเส้นลายสัญลักษณ์บนฝ่ามือ โดยพบว่ามีความสัมพันธ์กับพฤติกรรมบางอย่าง หรือมีอิทธิพลส่งผลต่อบุคลิกภาพ ลักษณะนิสัย พรสวรรค์บางประการ รวมไปถึงความฉลาดหรือ IQ ของเราด้วยครับ ครับในทางพระพุทธศาสนาแล้ว ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น คนโบราณเชื่อว่าเป็นผู้ที่มีมูลเก่า เทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตามองไม่เห็น จะคอยปกปักรักษา คอยบันดาลโชคลาภให้ และคอยชี้ทางให้แก่ชีวิต คอยอำนวยอวยพรโชคลาภเกี่ยวกับเงินทอง ทำให้คนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนั้น เป็นคนที่ดูเหมือนว่าจะเป็นคนที่มีโชคตลอดเวลา และถือว่าเป็นคนโชคดีกว่าคนทั่วไปก็ว่าได้ แถมยังเป็นคนที่มีเซนส์แรงดวงแข็งอีกต่างหาก ใครจะคิดมาปลองลายก็ตาม สุดท้ายก็ต้องแพ้ภัยตัวเองไปในที่สุด เพราะว่าคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น เขาเป็นคนที่มีเหล่าเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตามองไม่เห็นคุ้มครองรักษาอยู่ ทำให้ชีวิตแคล้วคลาดปลอดภัย จากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงครับ จากความเชื่อทางศาสนา และข้อค้นพบทางวิทยาศาสตร์การแพทย์ เกี่ยวกับเส้นลายมือสัญลักษณ์บนฝ่ามือ ซึ่งบอกถึงลักษณะพิเศษ และนิสัยความฉลาดได้ ครับบางคนฟังแล้วในตอนนี้อาจจะรู้สึกงงสงสัย แต่ก็ยังมีผู้คนที่เชื่อและศรัทธาจำนวนมาก ในศาสตร์ของการอ่านลายมือที่ความสนใจ และยังมีผู้คนที่ยังเกรงใจเป็นจำนวนมาก ที่ไม่น่าเชื่อ ว่าอนาคตของพวกเราเขาสามารถทำนายได้ด้วยหรือ พอมาถึงตรงนี้แล้ว ท่านก็ลองยกฝ่ามือของท่านขึ้นมาดูสิครับ ว่ามีสัญลักษณ์กากบาทกลางฝ่ามือทั้งสองข้างหรือไม่ หรือคนที่มีสัญลักษณ์กากบาทกลางฝ่ามือทั้งสองข้าง โดยแต่ละข้างต้องมีหนึ่งสัญลักษณ์ ครับจากข้อมูลเชิงลึกของการศึกษาค้นคว้า พิสูจน์สมมติฐานออกมาแล้วครับ โดยมหาวิทยาลัย STI ที่ประเทศรัสเซีย ได้มีการสุ่มตัวอย่างประชากรจำนวน 2 ล้านคน สำหรับผู้ที่มีสัญลักษณ์กากบาทกลางฝ่ามือทั้งสองข้าง โดยเขามีชีวิตที่น่าทึ่งมาก รวมไปถึงข้อเท็จจริงที่น่าสนใจครับ ว่าบุคคลสำคัญของโลก ที่มีเครื่องหมายกากบาทกลางฝ่ามือทั้งสองข้างนั้น เช่นอับราฮัม ดุนคอน ประธานาธิบดีคนแรกของสหรัฐอเมริกา และประธานาธิบดีของรัสเซียคนปัจจุบัน วลาดิเมียร์ ปูติน องค์ดาไลลามะกลุ่มที่ 14 นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของรายชื่อ ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือทั้งสองข้างเช่นกันครับ ลักษณะเฉพาะบางประการ เกี่ยวกับคนที่มีสัญลักษณ์กากบาทกลางฝ่ามือทั้งสองข้าง พบว่าเป็นบุคคลที่มีความเข้มแข็งทั้งร่างกายและจิตใจ รวมทั้งยังหัวแข็งอีกด้วย ไม่เชื่ออะไรงมงายในเรื่องที่ตนไม่มีความรู้ดีพอ และมีพลังจิตที่เข้มแข็งมาก ทั้งยังสามารถบรรลุเป้าหมายใดๆก็ตาม โดยที่ไม่ต้องวางแผน ว่าจะต้องบรรลุอย่างไร และจะไม่หยุดจนกว่าจะบรรลุเป้าหมาย เพราะมีความอดทนเป็นที่ตั้ง รวมไปถึงได้รับโอกาสในการสนับสนุน ให้ประสบความสำเร็จในเป้าหมายนั้นด้วย ยิ่งไปกว่านั้นครับ เขาจะประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว เป็นที่รู้จักและน่าจดจำ เป็นแรงบันดาลใจ แรงศรัทธา ให้คนรอบข้างหรือครอบครัวของท่าน จะมีสัญชาตญาณการคาดคะเน ลางสังหรณ์ สามารถสัมผัสได้ง่ายกว่า อะไรดีสำหรับชีวิต และอะไรที่มีศักยภาพที่จะทำลายชีวิตตน และถ้าหากมีใครจะพยายามหลอกลวง เขาก็สามารถรับรู้ได้อย่างรวดเร็ว และรู้เสมอ แต่ถึงแม้ว่าจะมีคนมาโกหกหรือหลอกลวงได้สำเร็จ ท่านก็จะรู้ในไม่ช้าก็เร็ว นับว่าเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ที่มาพร้อมกับคุณสมบัติการเป็นผู้นำที่ดี รวมถึงคุณสมบัติอื่นๆของความเป็นผู้นำครับ คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือทั้งสองข้างนั้น นอกจากจะเป็นผู้นำที่ดีแล้ว ก็ยังมีความเฉลียวฉลาด มีไหวพริบเฉียบแหลม มุ่งสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้ และเป็นคนที่มีความฉลาดเกินกว่าคนปกติ ดังนั้น ท่านรู้หรือไม่ว่า สัญชาตญาณที่บ่งบอกว่าท่านมี IQ สูงกว่าคนปกติ ถ้าหากไม่แน่ใจแล้วก็ ลองสังเกตดูสิครับ ว่าลักษณะเหล่านี้จะมีอยู่ในตัวท่านหรือไม่ ลักษณะพิเศษของบุคคลที่พิเศษ มีสัญลักษณ์กากบาทกลางฝ่ามือ ซึ่งมีอยู่4ลักษณะดังนี้ครับ ลักษณะที่1เป็นคนที่พูดตรงไปตรงมา ครับ คนที่มีลักษณะการพูดตรงไปตรงมา จนในบางครั้งเหมือนไม่ได้ถนอมน้ำใจคน นับว่าเป็นผู้ที่มีความฉลาดสูง แต่ไม่ค่อยเห็นความจำเป็นในการกลั่นกรองคำพูดของพวกเขา ที่ไม่ตรงใจตรงความคิด เพราะว่าความสามารถของพวกเขา คิดว่าสังคมจำเป็นที่จะต้องออกจากเขตสบายๆที่ใส่หน้ากากเข้าหากัน พวกเขาไม่เคยอายที่จะพูดในสิ่งที่พวกเขารู้สึก และเวลาที่พูด ก็มีประโยชน์ที่ลึกซึ้งสอดแทรกอยู่เสมอ ครับ มีการศึกษาและแสดงให้เห็นว่า ความสามารถของบุคคลในการสั่งการ สั่งคำคมนั้นๆ เชื่อมโยงอย่างใกล้ชิด กับสติปัญญาที่สูง เพราะว่าต้องใช้สมาธิ ความเฉลียวฉลาดในการเตรียมความคิด หรือประโยคที่ลึกซึ้ง ซึ่งคนฉลาดมีนั่นเอง ลักษณะที่2ครับ เป็นคนชอบที่จะอยู่คนเดียว ครับ การมีปฏิสัมพันธ์ทางสังคมนั้น เป็นอุปสรรคต่อความสุขโดยรวมของคุณ ถึงแม้ว่าจะต้องมีปฏิสัมพันธ์ทางสังคมบ้างก็ตาม แต่การอยู่คนเดียว เป็นสิ่งที่คุณต้องการมากกว่า เพราะคุณเป็นคนที่มีพลังบวกมาก เวลาคุณอยู่กับผู้อื่นหรือสังคมมากๆ คุณจะใช้พลังงานบวกกับคนไปมาก เพราะคุณใส่ใจคนรอบข้างอย่างมากๆนั่นเอง ครับได้มีการวิจัยพบว่า ผู้ที่มี IQ สูงนั้น จะไม่ชอบเข้าสังคม นอกจากนี้แล้วนะครับ ยังพบว่าปฏิสัมพันธ์ทางสังคม จะเป็นอุปสรรคต่อความสุขโดยรวมของบุคคลนั้นด้วย ลักษณะที่3ครับ ชอบเป็นนกฮูกกลางคืน ครับ ได้มีการสร้างการศึกษาเมื่อเร็วๆนี้ ระบุว่าคนที่มีความชราสูง มักจะพบปัญหาในการเข้านอน แต่ยังพบว่าได้รับอิทธิพลมาตั้งแต่อายุยังน้อย ผู้ที่มี IQ สูง บ่งชี้ถึงพฤติกรรม ชอบใช้ชีวิตกลางคืนมากขึ้นในวัยผู้ใหญ่ จากการศึกษาพบว่า เด็กที่มี IQ น้อยกว่า 75% จะเข้านอนในเวลา 5 ทุ่ม 40 นาที และจะตื่นนอนในเวลา 7:20 นาที และคนที่มี IQ มากกว่า 125 ขึ้นไป จะเข้านอนในเวลา 01:30 นาที และตื่นนอนในเวลา 7:50 นาทีครับ และลักษณะที่ 4 เป็นคนขี้เกียจ ครับพฤติกรรมแบบนี้ สามารถตีความได้หลายอย่าง เพราะความขี้เกียจ มีความสัมพันธ์โดยตรงกับการไม่ทำอะไรเลย อย่างไรก็ตามครับ จากการศึกษา ผู้ที่มีสติปัญญาสูงนั้น ส่วนใหญ่มักจะขี้เกียจกัน เพราะมีสมาธิกับการใช้ความคิดมากกว่า ซึ่งส่วนใหญ่แล้ว ทุกคนจะมีความคิดอย่างดีที่สุด เมื่อเขาอยู่นิ่งๆ ไม่ว่าจะเป็นการนอนหรือการทำงาน ผู้ที่มีสติปัญญาสูง จะต้องรู้สึกทำตัวให้สบาย เพื่อที่จะมีความคิดสร้างสรรค์นั่นเอง ท่านผู้ฟังครับ จากข้อค้นพบทางวิทยาศาสตร์การแพทย์นี้ สามารถเป็นเครื่องพิสูจน์ได้ในระดับหนึ่ง และทำให้เราสังเกตสัญญาณบางอย่าง ที่ธรรมชาติได้มอบให้ บนกลางฝ่ามือของเราเอง ไม่มีเหตุบังเอิญเกิดขึ้นในจักรวาลนี้ และท่านล่ะครับ มีความพิเศษในตัว และความฉลาดเท่าที่ท่านมีหรือไม่ ฝ่ามือของท่านบอกอะไร เกี่ยวกับบุคลิกพิเศษของท่านได้บ้าง ลองเขียนคำตอบลงในใต้คอมเมนต์ เพื่อแสดงถึงความเป็นตัวของท่าน ถือว่าท่านเป็นผู้ที่มีบุญบารมี เป็นผู้ที่มีสติปัญญา และเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นกับชีวิตท่าน เพื่อเปิดดวงชะตา โชคลาภ บุญบารมี วาสนา ให้เข้าสู่ตัวท่านเองครับ
ช่องคิดดีทำดี Channel ขอขอบพระคุณเนื้อหา ที่มาข้อมูล ที่ได้นำเรื่องราวดีๆ มาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอบพระคุณท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขอทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ